สวัสดีค่ะ คนไกลไปตุ๊กเจโลนะคะ หิมะยังอยู่นะคะ วันนี้วันที่สามแล้วที่หิมะลงนะคะ ชมหิมะกันเล็กน้อยนะคะ วันนี้ เล่นหิมะกันให้เพื่อนๆชมนะคะ นี่นะคะ หน้าตาของหิมะ เย็นนะคะ เย็น ความละเอียด <coughs> ความปุย อุ้ย จับนานไม่ได้ค่ะหนาว <laughs> อู้หนาวเธอ ไม่ได้เอาถุงมือมาด้วยนะ ถ้าเอาถุงมือมาเนี่ยจะจะเล่นได้ง่ายขึ้น หนาวก็มันก็คือน้ำแข็งนะ <laughs> เดินเล่นกัน ก็ความวันนี้รู้สึกว่าจะลบสามนะคะ วันนี้จะลบสามแล้วก็อากาศก็จะหนาวมากนะคะ ชมกันนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ โทษนะคะต้องใช้เท้าเขี่ยนะคะ เพราะว่าหนาวจริงๆ อู้หนาวมากเถอะ เขาบอก ถ้าเล่นหิมะนานๆนะมือเนี่ยแข็งได้ โอ้ยถึงซวงเลยเธอ เย็นไปถึงซวงเลย เดินชมมาเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ดูเห็นหิมะใกล้ๆนะคะ ก็มาดูกันในวันนี้นะคะ กับคนไกลไปตุ๊กเจโลนะคะ เจโลเดินมาทิ้งขยะนะคะ ก็เลยแบบว่าถ่ายแถวบ้านนะคะ เนี่ยรถเอยอะไรเอยเนี่ยหิมะก็เจเขาก็ลงเต็มที่เลยนะคะ ก็เป็นภาพที่สวยงามเลยขอขอถ่ายรูปก่อน ก็ถ่ายรูปไปลงแบบว่า ไอจีใดๆนะคะ อุ้ยหนาว นี่ก็ตรงนี้ต่ออันนี้รถนะคะ เธอ ดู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  อันนี้ตกมาสามวันแล้วนะคะ รถคันนี้ยังไม่ได้ออกจากไหนนะคะ นางก็เลยบอกว่าความหนาแน่นของนางก็เลยเยอะมากนะคะ เป็นไงครับเพื่อนๆโอ้จะจับให้ดูอีกอันหนึ่งนะอ๋อนี่ก็ซูมเนาะฮึบ ตี <laughs> โอ้หนาวเธอ ถ้าโรยก็จะเป็นปุ๋ยนะ โอ้หนาวมากเธอ ไปดีกว่า ไปแล้วนะคะ หนาวมาก โอเคนะคะ แค่นี้นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ จากคนไกลตุ๊กเจโรนะคะ บ๊ายบาย